กองทัพไทยสรุปภาพรวมการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤต covid-19 ล่าสุดมีกำลังพลที่เดินทางเข้าบริจาคโลหิตแล้วจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก นาย ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น หนึ่ง สิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม หนึ่งล้านหนึ่งพันหกร้อย ซีซี กองทัพบก สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม เก้าล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ ซีซี กองทัพเรือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง นาย ได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม สองพันสามร้อย ขออภัยค่ะ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ซีซี กองทัพอากาศ สี่พันสองร้อยสามสิบหก นาย ได้ปริมาณโลหิต หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันสี่ร้อย ซีซี ซึ่งโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤต covid-19 นั้น ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือสังคมและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศค่ะ